ฟังสวดนะคะ สวดมนต์ คีนางปาทาธัมมังปาทาคีนังวัง เป็นกัมมังปณิทิเตปทา คนเข้ามาไหว้พระพุทธ ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะวันนี้วันพระ ก็แต่งใส่บาตรไปแล้วอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ท่านกำลังสวดให้พร อาเวนัสตาสุธีภาวันจุติ วันนี้ทำไมมาสวยอะเธอ ไหว้ดิ ไหว้พระดิไหว้ก่อน ไหว้ท่านก่อน3 ครั้ง กราบพระก่อน
ต่อไปเราจะตั้งใจกล่าวคำบูชาข้าพระพุทธและกล่าวคำถวายอาหารแด่พระภิกษุสงฆ์
พระพุทธ ฟังมคทายกเก่าฟังพระพุทธใกล้ๆ
เพื่อน้อมถวายแด่
จะได้ยินใกล้ๆกันนะคะ
หลวงพ่อปั้นพระเจ้าหลวงพ่อเที่ยงและท่านพระครูเวทวิจิตรอดีตท่านเจ้าวาดวัดลาดนิยมธรรม และขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแก่องค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ขออนุญาตถ่ายนะคะ ท่านมคทายกรอง
เราตั้งนะโมสามจบพร้อมกันก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
สุปะยัญชนะสัมปันนัง
รูปพยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สารีนัง
โภชนัง
โภชนัง
สุทธกังวลัง
สุทธกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
โภเชมะ
ปูเชมะ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัพพวิอารามิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
ไข่มุกไข่มุกมานั่งนี่
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ไหว้ไหว้ ไหว้ถวาย
อิมานิ
พูดตาม
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัพพวิอารามิ
ปฏิคันหาตุ
ปริคันหาตุ
อามากันเจวะ
อามหากังเจวะ
มาตาปิโต
มาตาปิโต
อาทีนันจา
อาคีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
การกตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆาราตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แต่ติยชนทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
กาลนานเทอญ
เรียนเชิญช่วยกันเป็นรัฐทหารแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับ
พระประเคน เชิญคุณลุงก่อนพูดน้อย เชิญพระอาวุโสก่อน อันนี้เป็นการประเคน พระอาจารย์ถ่ายทอดสดนะอันนี้ ไลฟ์สด
ไลฟ์สดเลยเหรอ
ชอบ ทำบุญด้วยกัน อันนี้เป็นคลิป อันนี้เป็นคลิปนี้ไลฟ์สดนะคะ ทำบุญด้วยกันที่วัดหนองผักชีนะคะ แบบจบเลย อันนี้สร้าง อุบาสกอุบาสิกาก็มาทำบุญกันค่ะ กล้องนิดนึงนะคะนี่เห็นได้เห็นพระอาจารย์ ขอปรับนิดนึงนะคะ จะได้เห็นชัดเจนขึ้น โยมถวายนะคะ พระอาจารย์ ของโยม <laughs> สตูไก่ นี่ต้องบอกเมนูด้วย หลวงพ่อค่ะ สตูไก่ของโยม นี่เป็นอาราธนาธรรม อาราธนาธรรมพระเทศนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ พระอาจารย์ขออนุญาตไปทางโน้นนะคะ ไปถ่ายทางโน้นเพราะพระท่านฉันอยู่อันนี้พระฉันนะคะขออนุญาตทางโน้น พระอาจารย์นั่งธรรมาสน์สำหรับเทศอันนี้ คุณแม่ทั้งหลายอาราธนาธรรม สวัสดีค่ะ วันนี้ไลฟ์สดนะคะ
ข้าพเจ้าบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า พระ องค์นั้น ด้วยเครื่องสักการะนี้ ยามหังสวากขาตังภะคะวะตาธัมมังสรณังคตา พระธรรมใดอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วโดยชอบ ข้าพระเจ้าขอถึงพระธรรมนั้น ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง อิมินา สกาเลนะ ตังภะคังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาพระธรรมนั้น ด้วยเครื่องสักการะนี้ ยามหังสุปฏิปันนังสังฆังสรณังคตา พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด
ขอโทษนะคะ <laughs> แล้วปิดคลิปนิดนึง
ปฏิบัติตรงดี
ดูอุบาสกอุบาสิกามามีนักเรียนยังไม่มา ท่านกำลังฉันอยู่ คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูไลฟ์สดกันค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องอภิรพานะคะ อภิรพานำพาท่านทำบุญวันนี้ธรรมสวัสดีวัดหนองผักชีนะคะ อภิรพาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ อภิรพานำพาทำบุญ อภิรพาแก้ชยาลุกชนาบ้านหนองมะแก้วอำเภอเมืองกาญจนบุรีขอบพระคุณค่ะ